สวัสดีครับพี่น้องวันนี้สิพามากรีดยางนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนี่ ไม่ใต้ไม่ปลอดภัย ได้แล้ว เดี๋ยวจะปิ้นพี่น้อง อุปกรณ์ใส่ปิ้นยางพี่น้อง แล้วพี่น้อง ไปทานนั้นครับ พี่น้อง